ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอาเราพาไปดูเรื่องของโจรกลับใจกันหน่อยคุณผู้ชมครับขโมยของเข้าไปช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงพอตกเย็นเอาของมาคืนสิ่งที่ขโมยไปนั้นก็คือหมวกกันน็อกครับนี่ภาพบันทึกเอาไว้ได้เลยนะวงจรปิดชัดเจนหนุ่มส่งอาหารขโมยมอเตอร์ไซค์ของอขอไปขโมยหมวกกันน็อกของพนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นนี่หยิบไปแล้วครับ จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้ๆกับแยกรวมโชคที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ตอน สิบเอ็ดโมงสี่นาทีพอตกเย็นปรากฏเป็นภาพนี้ครับเอาหมวกมาคืนแล้วก็เขียนจดหมายน้อยทิ้งเอาไว้ เขาเขียนว่ายังไงรู้ไหมจอยเขาบอกว่าให้อภัยผมด้วยนะครับสำนึกผิดแล้วจริงๆกลัวติดคุกมากๆออกไปไหนไม่ได้เลยหมดอนาคตรู้สึกผิดมากๆต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้ว
ยังไงคะ
โอ้นี่เขียนมายาวเลยสามแผ่น เจ้าของหมวกกันน็อกบอกว่าไม่ติดใจเอาความได้ของแล้วแล้วตัวของคนขโมยไปเขาก็สำนึกผิดแต่ขอเตือนหน่อยอย่าคิดว่าจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกเพราะคุณอาจจะไม่โชคดี ผู้เสียหายอาจจะ ไม่ได้ใจดีแบบนี้
ใช่ ถ้าเขาไม่ให้อภัยแจ้งความไงคุณก็ผิดอะหลักฐานมันมีอยู่แล้วนะคะ
ใช่
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ